สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่กำลังรับชมช่องอาณาจักรอัลติสนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะปี 2018 นะคะคันนี้บอกเลยว่าได้รถสีดำนะคะปี 2018 นะคะราคาเนี่ยนะคะตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะเลขไมล์ใช้งานอยู่ 170,000 โลนะคะคันนี้นะเป็นรถบริษัทนะคะเป็นรถหน่วยงานราชการนะคะบอกเลยว่ามีคะแนนการดูแลศูนย์ทุกอย่างนะคะ ทุกๆเดือนนะคะทุกๆ 10,000 โลเลยนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้ตัดแต่งเครื่องแน่นอนค่ะนะคะคันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะดอกเบี้ยของเรานะคะเริ่มต้นที่ 2.79 กันไปเลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะหรือนะคะเริ่มผ่อนนะคะอยู่ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็ลองชมวิดีโอนี้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นสเปค 1.6G นะฮะตัวท็อป 1.6 นะฮะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า multi reflector นะฮะแล้วก็มีไฟ LED ให้นะคะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะคะ ชั้นบนก็จะคาดยาวนะคะตลอดด้านหน้าตัวรถเลยสวยงามนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ เซ็นเซอร์หน้าก็มีมาให้นะคะกันนะคะกันลูกค้ากันนะคะลูกค้าผู้เช่าซื้อเนี่ยเจ้าของเนี่ยนะคะการขี่รถไปชนไปอะไรเนาะตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์บอกให้นะคะ ป้ายทะเบียน 7กไก่ดเด็ก 4897 กรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะสีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนรับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกรอไมมาแน่นอนค่ะนะคะลูกค้าท่านไหนที่ไม่สบายใจนะคะก็เอาตัวเลขรถเนี่ยตัวรถเนี่ยนะคะไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone พร้อมยางมิชลินนะพร้อมยางมิชลิน นะรอยแม็กก็ ไม่เคยกินฟุตบาทนะคะแม็กไม่เคยกินฟุตบาทไม่เคยกินถนนสวยงามแน่นอนนะคะ ยางมิชลินปีใหม่นะดอกยางเหลือๆเลยนะคะวิ่งใช้งานได้ยาวๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถ นะคะ สวยงามแน่นอนนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อ นะคะด้านในบอกเลยนะคะว่าสวยงามนะคะเป็นสีเบจนะ two-tone มากนะคะตัดกับสีดำตัวรถนะคะสวยงามนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำของเดิมแท้จากศูนย์นะคะมี multifunction นะคะ ปุ่ม push start นะคะแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ นะคะคันนี้นะคะนี่เลยเลขไมล์แท้นะ 172,000 โลนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะส่วนเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะคือใช้งานตรงนี้ได้หมดเลยนะจ๊ะ ที่วางแก้วน้ำก็มีให้ด้านหน้า2แก้วนะคะแล้วก็ที่พักแขนนะคะเบาะคันนี้เป็นเบาะเดิมนะเบาะหนังสีเบจนะคะเบาะไม่ขาดไม่ยับแน่นอนดูให้เลยนะคะ ปรับสภาพนะคะทำสปาเบาะให้บอกเลยว่าสวยงามแน่นอนค่ะนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนก็ไม่มีรอยยันอักขระนะคะก็สวยงามตามท้องเรื่องนะ นี่เลยนะฮะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานก็ยังอยู่นะยังอยู่ทุกจุดแน่นอนนะไม่เคยแกะไม่เคยชนนะ นี่เลยนะทุกอย่างก็ยังคงอยู่สภาพเดิม นะคะเดี๋ยวพาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคันนี้นะเพราะว่าเป็นรถ โคราติดนะรู้เลยว่ารถรุ่นนี้นะด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยแล้วก็นั่งสบายนะช่วงล่างดีนะไม่สะทกสะเทือนแน่นอนนะขึ้นหลุมและหน้าลูกฟุตบาทพวกนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง2จุดด้วยกันนะบอกเลยว่าเดินทางไกลนะหายห่วงแน่นอนสำหรับผู้โดยสารที่เล่นโทรศัพท์จนแบตหมดนะคะ สวยงามนะคันนี้นะ 489,000 บาทนะฮะราคานี้บอกเลยว่าไม่มีมาบ่อยๆแน่นอนนะคันนี้ป้ายแดงเหยียบ 900,000 นะฮะแต่มาตกอยู่ป้ายมือ2เนี่ยนะฮะเหลืออยู่ 489,000 บาท นะฮะได้รถปี 2018 นะฮะเครื่องยนต์ 1.6G ตัวท็อป 1.6 กันไปใช้งานกันเลย ไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED นะคันนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้4จุดด้วยกันด้านหน้า2ด้านหลัง4นะบอกเลยว่าเซ็นเซอร์นี่มีให้มาครบเลยนะคะหายห่วงแน่นอนนะขับรถไม่แข็งขับรถไม่เก่งนะคะเซ็นเซอร์เนี่ยก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะคะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้นะคะมีกล้องถอยหลังให้นะมีกล้องหลังให้นะคะ โอเคเหมาะสำหรับที่ใครนะคะกำลังหารถใช้คันแรกบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะต่อการใช้งานนะเป็นรุ่น Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะราคา 485,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะหรือชอบรุ่นอื่นก็มาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเรามีรถเยอะมากๆเลยคัดเกรดทุกคันนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนค่ะ นะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่ สนใจการออกรถนะคะสนใจที่จะปรึกษาเรื่องการออกรถก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์นะ0967252736นะคะเบอร์เอมมี่ก็ add ไลน์ก็ได้นะคะ อยากมาลองขับรถอยากมาลองชมรถตัวจริงก็มาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยซอย68แยก1นะคะบริษัทเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ บริษัทเรานะคะตั้งอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครก็เข้ามาแล้วก็ติดต่อเซลล์เอมมี่ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่รับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะแล้วสนใจรุ่น Corolla Altis 1.6G สีดำปี 2018 นะคะคันนี้นะราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ 0%นะคะผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ